สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับน้ำที่ช่อง YouTube ฟอร์ดสองแควพิษณุโลกค่ะ วันนี้นะคะน้ำก็จะมาแนะนำในส่วนของการทำงานของตัวน้ำเองนะคะ แล้วก็การทำงานของเซลล์นะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันค่ะ ในส่วนของประสบการณ์การทำงานของน้ำนะคะ น้ำก็เป็นเซลล์ขายรถยนต์ฟอร์ดนะคะ มาทั้งหมด 4 ปีแล้วค่ะ แล้วก็หน้าที่ที่รับผิดชอบของตัวน้ำเองนะคะ น้ำก็หน้าที่รับผิดชอบของน้ำคือเป็นหัวหน้าทีมนะคะ น้ำก็คอยให้คำปรึกษาน้องๆในทีมค่ะ แล้วก็ช่วยทุกคนนะคะ วิเคราะห์หายอดให้น้องๆในทีมด้วยค่ะ แล้วก็ ถ้าถามว่ารักในอาชีพของการเป็นเซลล์ไหมน้ำตอบเลยนะคะว่ารักมากค่ะ เพราะว่าอาชีพเซลล์นะคะ เราได้เจอผู้คนมากมายเนาะได้บริการลูกค้างานบริการนะคะ เป็นงานที่มีความสุขมากค่ะ ลูกค้ายิ้มนะคะ เวลาที่เราส่งมอบรถอย่างเงี้ย เราเป็นเซลล์เราก็รู้สึกว่าเราดีใจเนาะลูกค้าได้รับรถได้ซื้อรถกับเราไป รถคันหนึ่งนะคะ อยู่กับลูกค้าอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 7 ปีถึง 8 ปีค่ะ ลูกค้าก็จะจดจำเราไปตลอดนะคะ นึกถึงเซลล์ตลอดนะคะ แล้วก็สำหรับน้องใหม่นะคะ ที่สนใจอยากจะเข้ามาเป็นเซลล์ขายรถนะคะ เหมือนน้ำนะคะ ก็น้องๆนะคะ ก็ถ้าเราเริ่มต้นตั้งแต่ยังเด็กนะคะ การเรียนรู้ไม่ยากนะคะ แล้วก็ถ้าเราทำเยอะนะคะ อย่างเรามีลูกค้าเยอะ เราหายอดได้เยอะนะคะ ผลตอบแทนนะคะ บอกเลยว่าไม่มีขีดจำกัดนะคะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะสมัครเป็นเซลล์ก็ติดต่อเข้ามาที่โชว์รูมของเราได้เหมือนกันนะคะ วันนี้นะคะน้ำก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับยังไงเดี๋ยวมารับชมกันในคลิปหน้าต่อไปนะคะ แล้วก็สาระดีๆนะคะ ยังไงก็ขอฝากช่อง YouTube ฟอร์ด สองแควพิษณุโลกไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ